สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่ในยูเครนครับ โดยคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปอัปเดตแผนที่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณแนวหน้า โดยเหตุการณ์แรกนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ทางเหนือสุดของแนวรบ ในภูมิภาคคาคีฟ ก็เป็นพื้นที่สีฟ้าเข้มตรงนี้เลยครับ โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับมีการรายงานการรุกคืบของทางยูเครน ซึ่งเกิดขึ้นเหนือหมู่บ้านอิวานิฟสกาโดยก่อนหน้านี้ครับพื้นที่บริเวณนี้ทางรัสเซียเคยมีการรุกหนัก และการรุกของทางรัสเซียบริเวณนี้ก็หยุดชะงักลง หลังจากนั้นครับแนวรบบริเวณนี้การเปลี่ยนแปลงก็ไม่ค่อยมีมากมาย และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมเนี่ยก็มีการรายงานความเคลื่อนไหว ซึ่งเป็นฝั่งยูเครนทำการลุกคืบบริเวณนี้โดยสถานการณ์ต่อมานะครับเกิดขึ้นใกล้กับเส้นแบ่งระหว่างภูมิภาคลูฮันกับภูมิภาคโดเนต ก็เป็นสถานการณ์การรบต่อเนื่องครับ โดยก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนธันวาคม และก็มีช่วงต้นของเดือนมกราคม ทางรัสเซียนะครับได้มีการรุกจากเขตของฝั่งภูมิภาคลูฮัน ข้ามมายังพื้นที่ควบคุมของทางยูเครนในภูมิภาคโดเนตโดยในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยกองกำลังของทางรัสเซียทำการรุกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยมีการอัปเดตการยึดพื้นที่ของทางรัสเซียเกิดขึ้นถี่มากครับถี่มากครับในช่วงนั้นหลังจากเข้าสู่ช่วงเดือนมกราคมก็ยังมีการรายงานการรุกของทางรัสเซียเกิดขึ้นแต่แล้วครับการรุกของทางรัสเซียก็ถูกหยุดชะงักลงทางยูเครนนะครับได้มีการตีโต้กลับเกิดขึ้นทำให้แนวหน้าของทางรัสเซียต้องถูกผลักดันให้ถอยร่นและล่าสุดครับในช่วงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับมีการรายงานการตีโต้กลับของทางยูเครนที่เกิดขึ้นทางตะวันออกของหมู่บ้าน Terny ท่านผู้ชมเห็นพื้นที่สีฟ้าตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ทางยูเครนเนี่ยเพิ่งยึดคืนจากทางรัสเซียก่อนหน้านี้ครับแนวหน้าของทางรัสเซียเนี่ยอยู่บริเวณนี้เลย ก็จำเป็นจะต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่เพราะถูกกดดันอย่างหนักจากทางยูเครนรวมไปถึงนะครับก็มีภาพจากสื่อของทางรัสเซียแสดงเห็นว่ายังมีการปะทะกันบริเวณนี้ดูเหมือนว่าการรุกของทางรัสเซียนะครับถูกสกัดกั้นแล้วและมีแนวโน้มที่ทางยูเครนจะเปิดปฏิบัติการการรุกเพื่อผลักดันแนวรบของทางรัสเซียบริเวณทางตะวันออกของหมู่บ้าน Terny แต่การรบในตอนนี้นะครับยังไม่ใช่สเกลที่ใหญ่มากเพราะยังเป็นการต่อสู้บนสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นโดยสถานการณ์ต่อมานะครับเกิดขึ้นใกล้กับเมือง Avdivka ในภูมิภาคโดเนต ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณทางตอนเหนือของเมือง Avdivka ครับตรงนี้ พื้นที่สีเหลืองนี่เลยครับโดยเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมนะครับมีการรายงานการรุกคืบบริเวณทางตอนใต้ของโรงบำบัดน้ำเสียซึ่งเป็นการรุกคืบของทางรัสเซียลงมาโดยทางรัสเซียนะครับพยายามเข้ารุกพื้นที่ต่างๆของทางยูเครนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวรบทางตอนเหนือที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านอย่างคลาชโนโฮริฟกา ทางรัสเซียนะครับพยายามขยายแนวรบ จากพื้นที่ทางตอนเหนือของ Avdivka เป็นหลักและสถานการณ์การรบที่เกิดขึ้นในเมือง Avdivka ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงครับทางรัสเซียยังคงหาทางรุกอย่างต่อเนื่องส่วนทางยูเครนเนี่ยก็หาจังหวะตีโต้กลับและพยายามยับยั้งการรุกของทางรัสเซียในหลายจุดคิดว่าการรบที่เกิดขึ้นใน Avdivka นะครับอาจจะยืนระยะยาวไปจนถึงหน้าร้อนเลยต่อมาครับเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใกล้กับเมืองมาลินกาในภูมิภาคโดเนต โดยการรบที่เกิดขึ้นใกล้กับเมืองมารินกานะครับยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมครับมีการรายงานการรุกของทางรัสเซียที่เกิดขึ้นบริเวณทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองมารินกาก็เป็นพื้นที่สีเหลืองนี้เลยครับปัจจุบันนะครับพื้นที่เกือบทั้งหมดของมารินกาเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมของทางรัสเซียและดูเหมือนว่าทางรัสเซียนะครับยังคงหาทางรุกคืบเพื่อผลักดันแนวหน้าของทางยูเครนให้ถอยห่างจากตัวเมืองมารินกาโดยการรบนะครับยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคม ที่มีความเคลื่อนไหวชัดเจนมากขึ้นต่อเนื่องมาจนถึงเดือนมกราคมก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวของทางรัสเซียเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องที่เมืองมารินกาและสุดท้ายครับก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาค Zaporizhia ก็เป็นแนวรบใกล้กับหมู่บ้านโรโบติเน่แล้วก็เวอร์โบฟ โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมครับมีการรายงาน ว่ากองกำลังของทางรัสเซียได้มีการลุกคืบพื้นที่ทางตะวันตกของหมู่บ้านเวอร์โบฟตรงจุดนี้นะครับเป็นแนวฟันมังกรเราจะเห็นว่าตั้งแต่เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวมาหลังจากหิมะเริ่มตกหนักอุณหภูมิต่ำลงทางรัสเซียเนี่ยเริ่มมีปฏิบัติการมากขึ้นในภูมิภาค Zaporizhia ครับหลายแนวรบหลายพื้นที่ที่ทางยูเครนเคยเข้ามาควบคุมพื้นที่แนวฟันมังกรหลายจุดนะครับปัจจุบันเนี่ยถูกทางรัสเซียเข้าโจมตีและกองกำลังของทางรัสเซีย ก็เข้ามาควบคุมพื้นที่โดยแนวรบทางฝั่ง Zaporizhia ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาคมและก็ช่วงนี้เดือนมกราคมความเคลื่อนไหวส่วนใหญ่เป็นฝั่งรัสเซียที่ทำการรุกและเข้าโจมตีสถานการณ์การรบในภูมิภาค Zaporizhia นะครับดูเหมือนว่าทางยูเครนก็กำลังปักหลักตั้งรับไม่ให้ทางรัสเซียเนี่ยเข้ามาลุกคืบเพื่อรักษาพื้นที่เอาไว้และอาจจะมีการเปิดปฏิบัติการตีโต้กลับในช่วงหน้าร้อนหากเรามองจากแผนที่ ท่านผู้ชมจะเห็นแนวเส้นปะสีส้มหลายๆเส้นนี้ครับ แสดงเห็นถึงการรุกของทางรัสเซียที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนและก็เดือนธันวาคมสถานการณ์การรบนะครับที่เกิดขึ้นในแนวหน้าช่วงนี้เนี่ยก็มีการอัปเดตค่อนข้างน้อย หลายพื้นที่นะครับไม่สามารถทำการรบกันได้ทั้งฝั่งยูเครนแล้วก็รัสเซียต่างฝ่ายต่างปักหลักเพราะว่าสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นแต่ก็มีอีกหลายพื้นที่นะครับที่ยังมีการปะทะกันระหว่างทางรัสเซีย กับทางยูเครนก็มีความเคลื่อนไหวทั้งของฝั่งยูเครนและก็รัสเซียที่เกิดขึ้นสถานการณ์การรบนะครับไม่มีทีท่าว่าจะจบลงง่ายๆอาจจะกินระยะลากยาวไปอีกหลายปีนี่ก็เป็นข่าวมานำเสนอครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ